ลองไปฟังมุมมองของพี่ทวีหน่อยครับพี่ทวีครับปฏิรูปแบบตู่ตู่ แต่ทำไมมันยังมีตั๋วอะไรต่อมีอะไรปลิวกันว่อนไปเลยมันในมุมมองพี่ทวีมองไงครับปรากฏการณ์
ตอนแรกเห็นหัวข้อนะผมตกใจครับผมอ่านเป็น
ครับ
อะไรปฏิรูปแบบตุตุ
<laughs> แบบตู่ตู่
คืออ่าว่าไอทีอ๋อแบบตุตุไม่ใช่ตุตุ
อ่าฮะ
เพราะทุกวันนี้มันมีกลิ่นตุตุตลอดเวลาในนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยเรื่องลูกปลาเรื่องอะไรต่าง
ครับ
นะฮะก็มี
อืม
ซึ่งปัญหาทั้งหมดในความรู้สึกผมคือว่า มันเกิดจาก
อืม
กรณีของรัฐธรรมนูญนะฮะ
ครับ
มันถูกออกแบบมาเพื่อจะรับใช้ใคร
อืม อ่าฮะ
นะฮะคือถ้าย้อนไปปี
ครับ
40 เนี่ยตอนประชาธิปไตยค่อนข้างจะ
เบ่งบานอ่าฮะ
เบ่งบานนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ตอนนั้นเรา มีความรู้สึกว่าเราเบื่อรัฐบาลผสมพรรคหลายๆพรรครวมกันนะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่า ขัดแย้งกันนะโครงการไม่ต่อเนื่องปัดแข้งปัดขากัน
อืม อืม
สมัยก่อนพรรคหนึ่งนะเป็นรัฐมนตรีว่าการอีกพรรคหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วกับงานก็ไม่ออกมาไม่เดิน
ครับอ่าฮะ
ปี 40 ก็มีการออกแบบรัฐธรรมนูญดีไซน์รัฐธรรมนูญนะฮะ
อืม ครับ
มีสสรที่มาจากประชาชนก็จะเอาความเห็นของประชาชนเข้ามานะครับ
อ่า ฮะ
เพื่อที่ให้ได้พรรคการเมืองแบบเข้มแข็ง
อืม
นะ แล้วก็อยากจะให้มีรัฐมนตรีที่มีคุณภาพ
อืม ครับ
นะต้องเอาคนเก่งที่มีคุณภาพเข้ามาเป็นรัฐมนตรี มันก็เลยออกมาเป็นแบบว่า
อืม
one man one vote
ครับ
นะฮะแบ่งเขตเล็กคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
one man one vote
ครับครับเออ
เพื่อจะตัดปัญหาผู้มีอิทธิพล นะฮะเข้าใจว่าอย่างนั้น
อืม ฮะ
นะเพื่อจะให้คนที่ทำงาน โทษครับ เพื่อให้ไม่ค่อยสบาย เพื่อให้คนที่ทำงานในพื้นที่ที่ไม่มีฐานะเนี่ยสามารถพบปะประชาชนได้ง่ายเพราะพื้นที่มันเล็ก
เออ อืม อืม ให้พื้นที่มันเล็กสสจะได้เข้าถึงประชาชนได้อย่างทั่วถึง
ใช่เพราะว่า ใช่ใช่
เออ
คนที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มีบารมีก็อาจจะมีโอกาส
อืม ครับ
นะฮะเราก็เลยดีไซน์ออกมาเป็น
อืม
one man one vote
อ่า
ในขณะที่รัฐมนตรีเองเนี่ยเราก็หวังว่าจะออกให้มีคนดีเข้ามาก็มีปฏิริษี
อืมอืม
ครับ ปฏิริษีเข้ามานะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับ เอาเข้าจริงเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะ
ไอ้ one man one vote ที่เราอยากจะได้นะฮะ
อืม
มันกลายเป็นว่า
ครับ
โทษครับ
เออฮะ ครับ
มันกลายว่า เปิดช่องให้กับนักการเมืองท้องถิ่นที่ยังบางทีอย่างที่เราเคยคุยกันยังไม่มีวุฒิภาวะเข้ามาเพราะว่า
อ๋อ ฮะ
พื้นที่มันก็เท่ากับเขตพื้นที่ของตัวเองที่เลือกตั้ง
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็มีการสืบทอดอำนาจในท้องถิ่นกัน
เออ
เมื่อพี่เป็นสจพี่เป็นนายกเทศบาลเทศมนตรี
เออฮะ
นะ เข้าบริการเมืองเวทีใหญ่
ครับ
นะ
อืม
น้องก็มาคุมพื้นที่แทนอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมครับ ก็ เป็นที่มาของคำครหาเรื่องสภาผัวเมียสภาหมอนข้างอะไรต่อมีอะไรอ่าฮะ ครับ เออ
โทษทีครับ
ครับ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะวันนี้เราก็เลยได้สสเพชรสสท้องถิ่น
<laughs> อ่าฮะ
ในขณะที่โลกเนี่ยไปยุคของโลกาภิวัตน์
อืม
นะวิธีคิดสสท้องถิ่นคืออะไรทำยังไงที่จะลง อยู่ในพื้นที่ตัวเองอะไรต่างเป็นหลัก
อืม อืม
วิธีคิดก็แบบไม่มีวุฒิภาวะ
ครับ
เราจะเห็นไหมครับว่าสส สมัยนี้กับสสสมัยก่อนเนี่ย
อืม
สัมภาษณ์เนี่ยต่างกันเยอะมากท่วงทำนองในการสัมภาษณ์
อืม อ่า
นะมึงมาพาโวย
ครับ
นะฮะเห็นไหม
อืม
มีอะไรที่แปลกๆมีดราม่ามีอะไรต่างๆ
อืมฮะ
นะครับ นี่
ครับ
มันก็มาจากตรงนี้
เออ
นะครับปาร์ตี้ลิสต์
เออ
แทนที่จะเอาคนดีมาขายประชาชนไม่ใช่กลายเป็นที่รองรับทุนการเมือง
ครับ เอออ่า
นะและกลายเป็นที่รองรับคนที่มีอุปการะด้านต่างๆของการเมืองไป
ครับ อืม อืม
หรือพรรคไหนจัดสรรลงไม่ลงตัวก็เอามาแก้ปาร์ตี้ลิสต์
ครับ อ่า
มีปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งชุดหนึ่งชุดสองเลยซ้ำสมัยก่อนบางพรรค
ครับอ่าอ่าใช่ใช่
นี่คือการผมว่าเนี่ยมันเป็นปัญหามาในที่สุดแล้วเนี่ย เราก็เบื่ออีกว่ารูปแบบอย่างนี้นะทำให้พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเข้มแข็งเกินไป
อืม อืม ครับ
เด็กการรัฐสภา
อืม ครับ
นะเด็กการรัฐสภาก็ต้องนะปี60ก็ออกแบบใหม่
เออ ครับ
นะออกแบบหนึ่ง
อืม
ทำยังไงที่ให้คสช.อยู่ต่อ
ครับ
นะ
อืม
ทำยังไงที่จะให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยของคสช.เนี่ยได้เป็นรัฐบาล
อืม ครับ
ก็มีออกแบบอะไรการนับคะแนน
อืม อ่า
ภาย
แบ่งสรรปันส่วนผสม
ปฏิริษี ที่ปฏิริษี
ซึ่งอธิบายไม่ได้
ครับ
<laughs> ว่ามันคิดยังไงก็ไม่รู้
มีบัตรเขย่งมีต่างๆทุกวันนี้ยังอธิบายไม่ได้เลยว่าคำนวณยังไง
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นมันประหลาดตรงที่ว่าพรรคที่ได้สสเยอะเนี่ยกลับไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์
อืม อืมครับ
คือมันประหลาดมากอะ
เออ เออ
นะฮะก็นี่แหละคือการดีไซน์การออกแบบนั้นมันถึงได้ออกมาว่า
ครับ อืม
เมื่อ รัฐธรรมนูญต้องการให้พรรคนี้ต่อเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
มัน แม้มันมีการพูดกันล่วงหน้าด้วยซ้ำไปว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
ออกแบบเพื่อพรรคเรา
ครับ
นะซึ่งฉันคงจำกันได้
เออ ครับ
คราวนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรละ ทำยังไงก็ได้ที่ชนะเลือกตั้ง
อืม ฮะ
นะ ก็เอานะคนที่มีประวัติ
เออ
ไม่ดี
อืม อืม
นะฮะเราจึงได้แบบว่านักการเมืองที่แบบว่าอะไรฮะ ถูกพิพากษาติดคุกบุกรุกป่าโควต้าหวยอะไรต่างเข้ามา
อืม อืม
นะฮะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าหวังแค่ชัยชนะไง
อ่า
เพราะคนพวกนี้เขามี มานี่ได้แน่นอน
ครับ
นะมีบารมีมีฐานอำนาจนะ
อืม
บางคนเนี่ยคดีอยู่ในปปชเนี่ยนะ
อืมครับ
เสร็จแล้ว
เออ
นะมีกวนสสตัวเองในพื้นที่ตัวเองเนี่ย 5-6 คนอยู่ต่อรองได้
อ่า ครับ
นอกจากได้สมัครในนามพรรคแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ยังต่อรองเป็นรัฐมนตรีได้
อ่า
ยังต่อรองเป็นอะไรที่ตำแหน่งสำคัญได้
ใช่
นะครับซึ่งนี่คือต้องถามว่า
อือฮึ
ต้นทางจริงๆก็คือรัฐธรรมนูญที่ถูกออกแบบมา
อืมฮึอืมฮึ
นะ ออกแบบมาเพื่อรับใช้ใคร
เออ ครับ
นะจะไม่สนใจ นะฮะ
เออ
แล้วเสร็จแล้วทำไมครับ
อืมฮึ
พอพรรคถูกพรรคนะ
อืม
ถูกพรรคการเป็นทำหน้าที่สสเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะอืม
ใครเสียประโยชน์ประชาชนเสียประโยชน์
ใช่
นะ
ใช่
หรือต้องมีถูก อย่างคุณปรินาต้องเลือกตั้งใหม่คุณศิระต้องเลือกตั้งใหม่
อืม อืม
นะถึงแม้กฎหมายบอกว่าต้องชดใช้การเลือกตั้ง
ครับ อืม
กกต.ก็ไม่ได้ออกมานะว่าไอ้ตรงเนี้ยชดใช้หรือยัง
เออ อือฮะ
ก็ไม่มีใครมาถามกกต.ว่า ชดใช้ยังไงชดใช้เท่าไหร่ชดใช้หรือยัง
เออ
นะฮะ
ครับแล้วสสที่ถูกตัดสิทธิ์หรือถูกเพิกถอนเนี่ย สังกัดพรรคไหนเนี่ยพรรคนั้นควรจะต้องเป็นเจ้ามือจ่ายการเลือกตั้งสิไม่ใช่เอางบหลวงมาจ่าย
ใช่ ที่สำคัญเนี่ย
เออฮะ
พรรคนั้นเนี่ยได้เคยขอโทษประชาชนในออกแถลงการณ์หรือยัง
เออ
ไม่ว่ากรณีสสถูกพรรค
ครับ เออจนป่านนี้ยัง
สส ถูกอะไรยกเลิกแต่เขาใช้ไว้ที่กรณีคุณปวีณาคุณศิระอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ไม่เคยเห็นพรรคแสดงความรับผิดชอบนะ
อ่าฮะ ยังไม่เคยเห็น
ผมไม่เห็นนะผมไม่รู้เป็นข่าวไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่า
ยังไม่เคยเห็น เออ ครับ อืม
มันต้องออกมาขอโทษประชาชน
อือฮึ
นั่นแสดงคุณไม่ได้ยี่หละ
อืม
กับการที่คุณเลือกสรรเลย
ฮะ
นะแล้วคอยดูนะ
ครับ เออ
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยประเด็นนี้จะเป็นประเด็นในการหาเสียงและไอ้บางคนอาจจะต้อง หัวหน้าพรรคบางพรรคอาจจะต้องมีปัญหา
ครับ
นะตำแหน่งอาจจะมีปัญหาเพราะอะไรฮะคุณไปเซ็นรับรองไว้อะ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้เขาผมว่าเขากุมไตอะตอนพลังประชารัฐใหม่ๆใครเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
เออ อ่าฮะ ครับ
ที่เซ็นให้คนเหล่านี้มานะฮะ
<laughs> ให้เขาไปอยู่สร้างอนาคตไทยแล้วนะพี่ทวี
นี่ผมว่ามันก็ดูเหลี่ยมดูเชิงกันอยู่นะฮะ
เออ ครับ
นี่ผมคิดว่าเนี่ยประเด็นนี้นั้นผมอยากสรุปว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม อืม